นอกจากโรคภัยไข้เจ็บที่เราต้องระมัดระวังในโลกปัจจุบันแล้ว
ค่ะ ค่ะ
โควิดมันก็มาอีกเพราะฉะนั้นนะคะต้องดูแลตัวเองให้ดีและดีและดีที่สุดเพราะถ้าเราดูแลตัวเองดีเราจะมีโอกาสไปดูแลคนรอบข้างของเราได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะทีนี้ค่ะต้องบอกว่าโควิดเนี่ยต้องบอกว่าถึงแม้ว่าวันนี้ปริมาณผู้ติดเชื้อจะลดน้อยลงจาก
อื ม ค่ะ อืม
2,000 มาเหลือ 1,000 กว่าก็ถือว่าเป็นข่าวดีแต่ก็อยากจะให้เหลือศูนย์เหมือนสมัยก่อนนะเนาะเหลือศูนย์เหลือหนึ่งเงี้ย
ค่ะ ศูนย์ใช่ดิฉันอยากให้เป็นศูนย์ถ้าไม่ศูนย์เนี่ยเราจะไม่ดีใจเราจะรู้สึกว่าก็คือตัวเลขที่มีผู้ติดเชื้อโควิดอยู่ตลอดเวลา
ใช่ ใช่ค่ะแต่ถ้าบอกเลยว่ายุคนี้อะเราก็ต้องปรับตัวนะคะตามกระแสมันมาเราก็ต้องเตรียมรับมือให้ดีแต่เนื่องจากว่าณตอนนี้เราก็รู้ว่าเป็นวิกฤตของประเทศไทยเหมือนกันตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเตียงภาคสนามนะคะเตียงสนามหรือแม้แต่คุณหมอเครื่องมือคุณหมอชุด
ค่ะ อืม
PPE เครื่องไม้เครื่องมือแอลกอฮอล์ต่างๆรวมถึงบุคลากรทุกอย่างนะคะตอนนี้เริ่มขาดแคลนแล้วเพราะฉะนั้นนะตอนนี้ค่ะเราก็เลยมีดาราหลายๆคนนะคะที่เขาถือว่าเป็นดาราใจบุญนะคะสละเงินส่วนตัวเข้าไปช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการโรงพยาบาลต่างๆมากมายเหลือเกินเราเลยขออนุญาตรวบรวมนะคะสำหรับดาราที่พอจะเก็บรายชื่อมาได้ว่ามีใครบริจาคอะไรให้กับที่ไหนกันบ้างค่ะเริ่มต้นจากคุณชมพู่อารยาค่ะนะคะบริจาคเงิน2ล้านบาทค่ะโอ้โหเงินส่วนตัวเลยนะให้กับมูลนิธิรามาธิบดีในพระ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเพื่อซื้อเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์จำนวน10เครื่อง
รา ชาอุปถัมภ์นะคะ พระเทพรัตนราชสุดานะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ในการช่วยเหลือผู้ป่วยนั่นเองค่ะ
จ้ะต่อมาก็จะเป็นคุณปุ๊กลุกนะคะคุณปุ๊กลุกนี่บริจาคเงิน1ล้านบาทเลยนะคุณผู้ชมนะคะให้แก่โรงพยาบาลกลางนะคะเพื่อซื้อเครื่องช่วยหายใจนะคะให้กับผู้
อื ม ค่ะ
ติดเชื้อโควิดนะคะเนื่องจากเครื่องมือแพทย์เนี่ยมีไม่เพียงพอนั่นเองค่ะต่อ
อ่ะมาคนต่อไปนะคะคู่นี้เขาเป็นคู่ซีคู่หูกันนั่นคือคุณจ๊ะนงผณีค่ะและคุณไดไดอาน่าค่ะก็มีการเปิดเพจเราต้องรอดใช้ชื่อเพจนี้เลยนะจ๊ะไดของเราเนี่ยเราต้องรอดค่ะเพื่อเป็นสื่อกลางในการประสานหาเตียงให้กับผู้ป่วยโควิด
ค่ะ อืม
-19 นั่นเองให้ได้รับการรักษาเบื้องต้นให้คำสัญญาไม่ได้จริงๆว่าทุกคนเนี่ยนะจะได้รับการรักษาหรือว่าจะมีเตียงหรือไม่แต่พยายามประสานให้ดีที่สุดให้สุดความสามารถนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะมาถึงทางด้านคุณปุ้มปุ้ยพันธิพานะคะปุ้มปุ้ยเนี่ยเขาส่งมอบชุด
ค่ะ
PPE นะคะแล้วก็แผ่นกรองให้กับ3โรงพยาบาลค่ะไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลอุทัยธานีนะคะก็มอบชุด
ค่ะ
PPE ให้จำนวน188ชุดนะคะแล้วก็แผ่นกรองจำนวน432ห่อโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้านะคะก็ส่งมอบชุด PPE ให้100ชุดแผ่นกรองให้อีก400ห่อโรงพยาบาลวชิระพยาบาลนะคะก็ส่งมอบชุด PPE ให้ 175 ชุด แล้วก็แผ่นกรองอีก 400 ห่อเลยนะคะ
รวมไปถึงค่ะคุณบุ๋มปนัดดานะคะก็มีการจัดรถพยาบาล Ambulance Express นะคะในเครือขององค์กรทำดีเพราะคุณบุ๋มเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ขององค์กรทำดีอยู่นั่นเองค่ะเพื่อรับผู้ป่วยรับส่งผู้ป่วยที่โรงพยาบาลกรณีที่คนไข้ได้รับการยืนยันว่าได้เตียงเรียบร้อยแล้วรถคันนี้ก็จะไปรับส่งผู้ป่วยนั่นเองค่ะโดยการส่งรถพยาบาลเนี่ยนะแรงดันลบพร้อมเจ้าหน้าที่รับส่งไปที่โรงพยาบาลและไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆคุณผู้ชมที่มีญาติหรือคนรู้จักเนี่ยนะเป็นผู้ป่วยหรือว่าติดเชื้อโควิด
อืม
-19 และได้รับการยืนยันแล้วโทรไปได้ที่เบอร์ 020632323 020632323 ค่ะ
ใช่อันนี้ฟรีด้วยนะ
ฟรีค่ะ
แล้วก็คุณแจ๊สชวนชื่นค่ะกับภรรยานะคะ ก็มอบรถของวงนะคะ ที่ไม่ได้ใช้งานในตอนนี้นะ ไปมอบให้กับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉิน เพื่อเอาไว้ช่วยรับส่งผู้ป่วยด้วย
ค่ะ
โอ
รวม้ไปถึงดารานักแสดงหลายๆคนเนี่ยนะคะก็คือว่าเขาก็ช่วยเหลือกันเนี่ย
ย ค่ะ อืม
คือบางคนเนี่ยเปิดเพจบางคนมีโซเชียลของตัวเอง
ค่ะ
ก็จัดการค่ะในส่วนของการทำดีหลายๆคนเนี่ยบอกแบบนี้เลยว่าช่วงวิกฤตแบบนี้เราจะเห็นธารน้ำใจของคนไทยทั้งประเทศบางคนปิดทองหลังพระบางคนเนี่ยเราไม่ได้อ่านออกอากาศต้องกราบขออภัยด้วยเพราะบางท่านเนี่ยนะไม่แสดงตัว
อืม ค่ะ อืม อืม
หมายความว่าโอนเงินไปบริจาคแต่ไม่เปิดเผยชื่อว่าคือใค่รก็หลายท่านเหมือนกันนะก็เอาเป็นว่าทุกๆคนณตอนนี้ใครปฏิบัติตัวหรือใครทำอะไรได้ช่วยเหลือสังคมได้ช่วยกันอย่างเต็มที่ค่ะนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
ไม่เปิดเผยชื่อ ใช ค่ะ อืม
คนไทยเราจะเห็นน้ำใจของคนไทยรวมไปถึงหลายๆคนบอกว่าผมไม่มีกำลังทรัพย์พี่หนูไม่มีกำลังทรัพย์จะทำอย่างไรบ้าง
อืม ค่ะ
สิ่งที่คุณทำได้ค่ะดูแลตัวเองให้ดีที่สุดอย่าติดเชื้อโควิด -19 อย่าเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงกับผู้ติดเชื้อรวมไปถึงสถานที่หลากหลายสถานที่ที่เขาประกาศห้ามแล้วว่า
ใช่ อืม
อย่าไปนะรวมไปถึงการรวมตัวกันมากกว่า 20 คนหรือ 50 คนใดๆก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
ห้ามไปปฏิบัติตัวแบบนี้ค่ะช่วยเหลือสังคมได้อย่างแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าการที่เราเนี่ยอยู่บ้านนะคะไม่ไปรับเชื้อไม่แพร่เชื้อเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นการช่วยคุณหมอ
ค่ะ
คุณหมอเขาก็ไม่เหนื่อยนะคะ เพราะล่าสุดเนี่ยมีคนโพสต์รูปคุณหมอถอดเสื้อเหงื่อแตกเหงื่อแตนคุณห่มอร้องไห้
ใช
คุณหมอเหนื่อยนะคะ แต่คุณหมอไม่ได้มาพูดกับเรา แต่มีคนแอบเก็บภาพมาได้
ค่ะ
เราต้องส่งกำลังใจให้คุณหมอมากๆ